อนะทิวรังอายาจาตาสันติตัสสะปรชัปปชาติกาเตเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หีนังธัมมังนะเสเวยะปมาเทนะนะสังเวสวเส มิจฉาทิฏฐินะเสเวยะ นะสิยาโลกวัฏโนตีตีณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ตามหลักคำสอนที่มาในทางพระพุทธศาสนาเพื่อชี้แจงแสดงอรรถแสดงธรรม อันเป็นหลักสำคัญในชีวิตและคติสอนใจเพื่อเราท่านทั้งหลายจะได้นำไปใช้เป็นประโยชน์ ในการดำรงชีวิตต่อไปเท่าที่พอจะปฏิบัติได้ตามสมควรแก่กาลเวลาสืบไป ท่านสาธุชนทั้งหลาย การตายของมนุษย์เรานั้นมีให้เห็นกันอยู่ทุกวัน แม้ว่าพระไม่นำเรื่องนี้มาแสดง ญาติโยมทั้งหลายก็รู้แก่ใจอยู่แล้วว่า ทุกคนจะต้องตาย วันนี้พวกเรามาร่วมงานศพของคุณแม่บุญยืน กองคำ แต่ในวันใดวันหนึ่งข้างหน้าก็จะมีคนมาร่วมงานศพของเราเหมือนกัน ถ้าพูดถึงเรื่องพิธีทำศพนี้แล้ว หลายท้องที่หลายศาสนาก็จะทำไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างในศาสนาพุทธเรามีการเผาศพ ศาสนาอิสลามจะทำพิธีฝัง และจะต้องฝังอย่างรวดเร็วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น จะมาเก็บศพไว้สวดเหมือนชาวพุทธเราสามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน ไม่ได้ถือว่าผิดกฎศาสนา ศาสนาคริสต์ก็ใช้วิธีฝังเหมือนกัน แต่ศาสนาคริสต์นี้สามารถเก็บศพไว้ทำพิธีได้หลายวัน จึงฝังก็ได้ ทั้งคริสต์และอิสลามนี้ใช้วิธีฝังเหมือนกัน เพราะเขามีความเชื่อว่าเมื่อวันสิ้นโลกมาถึงพระเจ้าจะให้สาวกเป่าแตรปลุกวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วให้กลับฟื้นขึ้นมารับคำพิพากษา ถ้าร่างกายถูกเผาแล้ว วิญญาณนั้นก็จะไม่มีร่างกายกลับฟื้นคืนชีพไม่ได้ ดังนั้นทั้งสองศาสนานี้จึงห้ามเผาศพเด็ดขาด ส่วนศาสนา พราหมณ์หรือฮินดูนั้น ปัจจุบันนี้ก็มีการ เผาเหมือนกันกับชาวพุทธเรา แต่ก่อนหน้านั้นศาสนานี้ก็ไม่นิยมเผาเพราะคิดว่าไฟนั้นคือเทพอัคคีเป็นเทพผู้เผาสิ่งชั่วร้ายเท่านั้น ส่วนคนเรานั้นไม่ใช่สิ่งชั่วร้ายจึงไม่สมควรเผา ดังนั้นคนโบราณสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ เมื่อมีคนตายเขาก็จะนำศพไปทิ้งในป่าช้าผีดิบ คือป่าช้าที่ทิ้งศพในสมัยนั้น คือเมื่อมีคนตายแล้วเขาจะนำห่อ ผ้าขาวมาห่อหลายๆชั้น แล้วนำศพนั้นไปทิ้งไว้ในป่าช้า ปล่อยให้ซากศพเป็นอาหารของแร้งก หมาในและหมูหนอนต่อไป หรือบางครั้งพวกญาติๆต้องการให้คนตายนั้นได้บุญด้วยการให้เนื้อหนังเป็นทาน พวกเขาก็จะช่วยกันนำมีดผ่ามาผ่าศพนั้นออกแล้วก็แล่เนื้อออกเป็นชิ้นๆและโยนให้กาให้แร้งให้พวกหมาในกินเช่นนี้ เขาก็ถือว่าผู้ตายได้บุญแล้ว เพราะการทิ้งศพในวิถีนี้เองสมัยโบราณ เมื่อพระต้องการผ้ามาทำเป็นจีวร ท่านก็จะเข้าไปในป่าช้าผีดิบนี้ ไปสอดแสวงหาผ้า ผ้าห่อที่ยังพอใช้ได้ แล้วนำมาชักล้างทำความสะอาด แล้วนำมาผ้านั้นมาเย็บต่อกันเป็นผ้าจีวรนุ่งห่มที่เราเรียกว่า ผ้าบังสุกุล คือผ้าห่อศพที่ปลดเปื้อนด้วยฝุ่นธุลีนั่นเอง ซึ่งวิธีนี้พวกเราก็จะนำมาปฏิบัติกันอยู่คือ เวลาที่มีคนตายเจ้าภาพก็จะนำผ้าจีวรหรือผ้าสบง ไปวางไว้ที่ร่างของผู้ตาย หรือวางที่ฝาโลงที่เราเรียกกันว่าผ้าบังสุกุล หรือพิธีทอดผ้าบังสุกุลนั่นเอง แล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้าไปซักผ้าบังสุกุลนั้น ซึ่งหลังจากที่อาตมาเทศน์จบนี้ ก็จะได้เห็นถึงวิธีทอดผ้าบังสุกุลต่อไป ซึ่งวิธีนี้เราได้ทำเลียนแบบมาจากสมัยพระพุทธองค์นั่นเอง แต่ทุกวันนี้ไม่มีใครนำศพพ่อแม่พี่น้องไปทิ้งเช่นนั้นได้ ได้หันมาเผาศพหรือที่เรียกว่าทำฌาปนกิจศพแทน แต่ก็ยังคงพิธีซักผ้าบังสุกุลไว้อยู่ เพราะถือว่าเป็นวิธีที่ผู้ตายจะได้ทำบุญเป็นครั้งสุดท้าย โดยการถวายผ้าห่อศพให้กับพระสงฆ์นำไปใช้ ประโยชน์สำหรับนุ่งห่มที่พอดำรง การเป็นเพศสมณะต่อไป หลังจากที่บ้านเมืองเปลี่ยนไป คนในอินเดียปัจจุบันนี้ได้หันมาเผาศพกันมากขึ้น ความเชื่อที่ว่าไฟมีเทพอัคคีนั้นได้ค่อยๆเสื่อมจากความนิยมลง ไม่ถึงกับยึดถือกันมากนัก ตอนหลังได้หันมาเผาศพและโยนขี้เถ้าลงในแม่น้ำคงคาแทน เพราะเชื่อว่าจะเป็นการชำระล้างบาปให้ผู้ตายอีกทางหนึ่งด้วย ไม่ทราบว่าเป็นเพราะประเพณีนี้หรือไม่ ปัจจุบันคนไทยเราได้นิยมนำอังคารผู้ตายไปลอยในแม่น้ำเหมือนกัน ไม่ทราบว่าได้แบบอย่างมาจากอินเดียนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วนประเพณีของไทย ของพระพุทธศาสนาเราแท้ๆนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้ถือเรื่องนี้เป็นสำคัญ พระองค์ตรัสอธิบายเพียงว่า ถ้าเป็นศพของบุคคลสำคัญเช่น พระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าจักรพรรดิ พระอรหันต์ พระตถาคตเหล่านี้ ให้ทำอนุสาวรีย์ไว้ตามทางแยกต่างๆ หรือทำเป็นเจดีย์ไว้เพื่อให้คนที่ผ่านไปมาได้เคารพกราบไหว้ เพราะว่าการน้อมจิตเป็นกุศลเคารพต่อบุคคลเหล่านี้ จะทำให้ผู้นั้นได้บุญกุศลด้วย ยิ่งได้เคารพบ่อยๆ ยิ่งได้กุศลบ่อย ดังที่พวกเราได้สร้างพระเจดีย์ของพระพุทธเจ้าไว้ตามวัดต่างๆ หรือสร้างพระพุทธรูปประดิษฐานไว้ และทุกครั้งที่คนมองเห็นก็จะเกิดศรัทธา น้อมจิตทำความเคารพ เขาก็จะได้บุญในเวลานั้น ส่วนอัฐิของบุคคลธรรมดานั้น ก็ควรแยกเก็บไว้เป็นที่เคารพกันในวงตระกูล เพื่อระลึกถึงคุณของท่านด้วยกัน และจะได้นำอัฐินั้นออกมาสรงน้ำในวันสำคัญสำคัญ ก็จะเป็นบุญของคนในตระกูลด้วยอีกส่วนหนึ่ง การเก็บอัฐิพระเจดีย์นี้มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าตามวัดต่างๆนั้น มีความสำคัญอย่างมากต่อการหล่อหลอมจิตใจของชาวพุทธให้เป็นคนสงบร่มเย็น มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีเมตตาไม่ดุร้าย ไม่รบพุ่งกับกันเอง เป็นเมืองสงบ จึงได้ สมญานามว่าสยามเมืองยิ้ม ทำให้คนทั่วโลกอยากมาเที่ยวเมืองไทย อยากมาอยู่ถาวรในเมืองไทย เพราะเห็นว่าคนไทยใจดีเป็นมิตรกับทุกคน การที่คนไทยมีอุปนิสัยเป็นเช่นนี้ ก็เพราะมีพระพุทธศาสนาหล่อหลอมจิตใจมาเป็นเวลานาน ต่างกับประเทศอัฟกานิสถาน หรือปากีสถานในปัจจุบันนี้ ซึ่งทั้งสองประเทศนี้เดิมเคยเป็นดินแดนที่สงบร่มเย็นและเป็นสถานที่อุบัติ พระพุทธรูปขึ้นมาเป็นครั้งแรกในโลกเมื่อประมาณ สี่ร้อย ปี หลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน โดยการนำของพระเจ้ามิลินทะหรือพระเจ้าเมเวนเดอร์ กษัตริย์ของกรีกที่มาตีอินเดีย ตอนหลังหันมานับถือพระพุทธศาสนา เพราะยอมจำนนต่อคำสอน ของพระพุทธเจ้าที่พระเจ้าเกษมได้แสดงให้ฟัง และหลังจากเปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนาแล้ว พระเจ้าเมเวนเดอร์หรือพระเจ้ามิลินทะนี้ ก็ได้นำเอาพระพุทธรูปแบบการแกะสลักหินเป็นรูปเทพเจ้าของพวกกรีกมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปขึ้นมาครั้งแรกในโลก แต่ก่อนนั้นคนอินเดียไม่กล้าแกะสลักรูปพระพุทธเจ้า เพราะเห็นว่าพระองค์นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์จึงไม่กล้านำหรือหินหรือดินมาปั้นเป็นรูปของพระองค์ แต่เมื่อพระเจ้ามิลินทะได้สร้างเป็นแบบอย่างแล้ว คนทั้งหลายจึงกล้าสร้างพระพุทธรูปที่สวยที่สุดสูงที่สุดขึ้นในอัฟกานิสถาน สมัยนั้นเป็นพระพุทธรูปปาลิยันที่สร้างบนภูเขาที่มีความสูง ถึง ห้าสิบสาม เมตรด้วยกัน เพราะเรื่องนี้เองจึงทำให้ผู้คนต่างชาติต่างมุ่งหน้าไปกราบไหว้พระพุทธรูปองค์นี้กันมากมายทั่วทั่วทั้งชมพูทวีป และในจำนวนผู้ที่ไปนั้นก็คือพระถังซัมจั๋งที่เดินทางไปจากประเทศจีนที่พวกเราได้ฟังเรื่องไซอิ๋วนั่นเอง อัฟกานิสถานในสมัยนั้น ผู้คนสงบกว่าประเทศเราในปัจจุบันนี้ ทุกคนต่างมุ่งหน้าประกอบบุญกุศล สร้างพระพุทธรูปไว้ตามถ้ำประจำตระกูลของตนเองมากมาย แต่สุดท้ายถูกศาสนาอิสลามทำลายหมด แม้แต่พระพุทธรูปอยู่บนผาหินสูงสูงก็ถูกระเบิดทำลายดังที่พวกเราได้ทราบกันแล้ว หลังจากที่พระพุทธศาสนาสิ้นไปจากอัฟกานิสถาน ผู้คนได้รับศาสนาใหม่ก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน ปัจจุบันนี้อัฟกานิสถานหาความสงบไม่ได้เลย เป็นดินแดนอันตรายไม่มีใครต้องการเดินทางไปแล้ว แม้จะซื้อซื้อตั๋วเครื่องบินให้ก็ไม่มีใครไป นี้เพราะอะไรก็เพราะจิตใจของคนหยาบขึ้น ทุกสถานที่เต็มไปด้วยความรุนแรง เต็มไปด้วยการฆ่ากัน แต่ต่างจากสมัยก่อนที่คำสอนของพระพุทธเจ้ายังรุ่งเรืองอยู่ ผู้คนสงบร่มเย็นกว่าเมืองไทยในปัจจุบันนี้ หรือสงบกว่าประเทศทิเบตหรือประเทศภูฏานในปัจจุบันนี้มากด้วย ดังนั้นในการสร้างพระเจดีย์ก็ตาม การสร้างพระพุทธรูปก็ตาม แม้จะเป็นเหมือนงมงาย ดูเหมือนจะสิ้นเปลืองเงินทองไปโดยเช่นวัดพระแก้ว วัดโพธิ์ที่ท่าเตียน วัดอรุณ และวัดสำคัญต่างๆ ตามจังหวัด ต่างจังหวัด เช่น พระธาตุดอยสุเทพที่เชียงใหม่ พระธาตุพนมที่นครพนม เพียงแค่นี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระสัทธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลทั้งหมดที่ท่านเจ้าภาพมี คุณพ่ออ่อนสากองคำ พร้อมด้วยลูกหลานญาติมิตรได้ทำบุญในวันนี้ ด้วยอานิสงส์ในการให้ธรรมทานในการนี้ จงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัยดลบันดาลให้คุณแม่บุญยืนกองคำ ซึ่งได้รับทราบด้วยญาณวิถีอย่างใดอย่างหนึ่ง และเมื่อทราบแล้ว ขอให้อนุโมทนาในบุญกุศลที่ญาติได้ทำอุทิศไปให้ในวันนี้ และเมื่ออนุโมทนาแล้ว ขอให้ได้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พบแต่ความสุขอันเป็นทิพย์ ถ้าชีวิตถึงความเป็นทุกข์ใดๆอยู่ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง จงไปเสวยสุขในสุคติภูมิตราบสิ้นกาลนาน และขออวยพรให้ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยลูกหลานญาติมิตร จงประสบแต่ความสุขความเจริญมั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย คลายจากทุกโศกโรคภัยต่างๆ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีอายุยืนนาน มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจเป็นสุข และมีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญเสริญสุขตลอดกาลนาน แสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ